ยินดีนะครับยินดีกับท่าน นายกเศรษฐานะครับที่ได้รับพระบรมราชโองการ แต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ดีใจกับพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับผม แล้วก็ภาพลักษณ์ของท่านนายกกับพรรคเพื่อไทยในเรื่องนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยก็คิดว่าสามารถที่จะ สร้างความมั่นใจ แล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยเอานะครับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลก็ได้มีการหารือนะครับเรื่องนโยบายรัฐบาลซึ่งหลักๆเนี่ย ก็คิดว่าคงจะใช้ ของพรรคเพื่อไทย นะครับแต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็ได้บอกกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคนะครับว่าพรรคไหนมีนโยบายอะไรที่ดีกับประเทศ แล้วก็สามารถกลมกลืนผสมผสานเข้ากับนโยบายของพรรคเพื่อไทยก็ยินดีที่ฟัง ก็ต้องพรรคเพื่อไทยที่ได้โอกาสพรรค ในการช่วยกันนำเสนอเศรษฐกิจนะครับก็ตกลงกันไว้ว่า จะได้มีการพูดคุยกันนะครับในคณะทำงาน ถึงแนวนโยบายแต่ก็ จะ ปัญหาเศรษฐกิจนะครับโดยเร็ว ครับ ไม่มีครับทางพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยเรามีเงื่อนไขเรื่องนี้นะครับเพียงแต่ว่าคิดว่าเลือกตั้งมาแล้วนะครับอะไรที่เราทำให้ประเทศได้อย่างเช่น มาช่วยกันจัดตั้งรัฐบาลให้มีนายกให้มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ เราก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราแล้วส่วนในเรื่องไม่ได้พูดคุยกันนะครับ